และเขาคือคุณสิตา
โชว์เลยโชว์ก่อน ลงเรือน้อยลอยโชว์เลยพี่สิตาสะบัดต่อไปแล้วนะ มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยทั้งหอยใหญ่และหอยย่อย เอกลักษณ์เขาครับสะบัดครับแล้วก็โพสท่าโพสท่า
สวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เอาเอาผมปิดเหมือนเดิมดีกว่า
ดูในทีวีเราก็นึกว่าขี้เหร่
แล้วตัวจริง
ขี้เหร่จริงๆด้วย
ปากดีนะ
โทษพี่สังกตังโทษ
ไปดูต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
สะบัดบ้องไม่รอแล้วนะ
สะบัดต่อ พี่สิตางเป็นไงบ้างสุขภาพตอนนี้
ก็โอเคอ่ะ ก็ไป
พี่เป็นหวัดป่ะเนี่ย
ไปโชว์ตัวรีวิวสินค้า
แล้ววันนี้สามีมาด้วยไหมฮะ
ก็มาตลอดนะเขาขี้หึง
แล้วไปอย่างนี้แล้วลพบุรีใครอยู่ดูแล
ลพบุรีอีกไม่ใช่ลิง
พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้พี่เป็นเน็ตไอดอลพี่โด่งดังมาก
ใช่พี่เป็นไอดอลของทุกคนเลยตอนนี้
ไอดอลทุกคนเลย
ทีแรกก็ไม่รู้ตัวหรอก มารู้ก็ตอนขึ้นเครื่องอ่ะ
เครื่องบินเหรอ
รถทัวร์นี่แหละนั่งบนเครื่องมา
อ๋อบนเครื่องรถทัวร์
โฮสเตสก็มาขอถ่ายรูป ให้เรารีวิวรถทัวร์ให้ เราก็ถือไม่ไหวก็เลยไม่ได้ถ่าย
คนบ้าเลยถือรถทัวร์
มีแต่รีวิวอาหารหรือของกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากได้แบบ
นี้พี่สิตา
นี่เห็นคือสั่งสั่งสั่งให้ส้มหยุดส้มหยุด
เออ
สามารถสั่งได้ไหมถ้า
พี่ส้มก็ดูอ่ะ
ดูดู
มีคาถามีอะไรด้วยใช่ไหม
นิดหน่อย
ไว้ซะยาวอยู่
โกนออก
พี่ไปถอดวิกไปพี่
อ่ะพร้อม
ไว้ซะยาวอยู่
อ่าอันนี้เป็นไข่อันนี้เป็นไข่ หยุดนะหยุดบอกให้หยุดสิ
หยุด จะไปไหนได้
โอ้ยขอโทษครับ
บีบซะแตกเลยบอก
ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยพี่มีพลังจิตปะเนี่ยเฮ้ยให้ผมแค่วางอ่ะ
งงเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวผมกิ้ง
อ่ะนุ้ยกิ้ง
โทษนะพี่ปึ๊บ
ใครหยุด
เฮ้ย
ไม่รู้ล็อก ไข่ลน
ไข่ไข่ล้น
มันต้องเป็นส้มมันต้องเป็นส้มใช่มันต้องเป็นส้มพี่สิตางพี่ดูแลตัวเองยังไง
ก็แบบผู้หญิงทั่วไปอ่ะ
ทำศัลยกรรมไหมพี่ถามจริง
ๆก็ไม่นะนี่ก็ธรรมชาติอ่ะ
เหรอ
ก็เคยคิดอยากทำนะ
ถ้าจะทำจะทำส่วนไหนก่อน
อยากจะเสริมจมูกนิดหน่อย
นี่ปรึกษาพี่ส้มเช้ง
ได้นะพูดถึงอย่างนี้ทำได้
ปากกระจับ
ทำได้ทำได้
ทำตาสามชั้นครึ่ง
ทำไมอ่ะ
ให้มันมากกว่าคนอื่นไง
เอาเลยดีนะอีกครึ่งชั้นไว้ตากผ้า
ไม่ใช่แฝด
อย่าตลอดเลย
โชคดีโชคดีวันนี้ส้มมาไม่ได้มาคนเดียวส้มนำหมอเกาหลีมาด้วย
พ่อหมอมาเหรอ
มีหมอ
คุณหมอก่อนคุณหมอจะมาแม่ส้มเนี่ยมีน้ำพริกมาฝากด้วย
ใช่
เฮ้ย
หมอลูกหลายรอบเนี่ย ใจเย็นแล้วเกิน
ขอบคุณมากเดี๋ยวแป๊บนึงคุณหมอนะแป๊บนึงนะ
พี่ส้มทำ
แม่ส้มจ๋า
อันนี้คือลิปสติกคือลิปเชงลิปเชงมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน ห้า สีของเรานี่ก็คือมีความหมายแตกต่างกัน ใครสนใจ add ไปที่เชงแปดแปด C H E N G แต่เนี้ยมาฝากภรรยาคุณ
โอเค
ภรรยา
ขอบคุณนะครับ
C H E N G เชงนะฮะคุณผู้ชม
แล้วก็ แปดแปด
อ่ะนอกจากวันนี้ลิปสติกวันนี้แม่ส้มยังจะพา
ใครอ่ะ
น้ำส้มไอ้ไม่ใช่น้ำส้มเป็นน้ำพริก
พริก
น้ำพริก
สินค้าเยอะจริง
เดี๋ยวน้ำพริกไว้ท้ายสัญญกรรมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหมองอยากออกเลย
ปล่อยหมอมาปล่อยมากูถามมึงมึงว่ากูร้อนมากขนาดมึงใส่เสื้อแขนสั้นมึงเหงื่อแตกอะแล้วราคาต่ำๆเนี่ยแล้วกูก็ใส่รองเนี่ยทั้งวิกทั้งอะไรเนี่ย
หมอมายัง
เฮ้ยแม่หมอเกาหลีพูดไทยชัดอ่ะ
กูเนี่ยเสนอกันนะ
เออใช่คุณหมอคุณหมอมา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 คุณหมอ
จากเกาหลีมาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอยางคุณหมอยางสวัสดีค่ะ
ยังเนี่ยติดยัง
ยังไหน
หมอยางยังยังนอนคุกใช่ไหมคะ
แค่จ้า
คุณหมอชื่อนะ
จ้าแค่เดียวจ้า
ฮะ
คนนี้กันเนี่ยวันกันไหนวะ
อ๋อตลกเขาเป็นตลกค่ะคุณบอลเชิญยิ้มค่ะ
กันไหนวะกันไหนวันเดียวช่วยกันคนไหนเนี่ยคนไหนไหนกล้วย
ฮะ
คนไหนไหนกล้วย
อะไรฮะเขาว่าอะไร
นี่ไงกล้วย
เขาบอกมึงเนี่ยไอ้
น่ารวย
กันแล้วเราจะได้
พี่ส้มรู้จักกับคุณหมอคนนี้
คุณหมอยาง
อันนี้คุณหมอ อันนี้เขามาหาหมอเหรอฮะ
กันไหนกันรถกันไหนกันคนหลังกันไหนก็ผู้ช่วยหมอ
ทำไมผู้ช่วยหมอมึงช้าจัง
มาไทยบ่อย
พูดไทยได้เยอะไหม
แค่ไทยนิดนิดเดียว
อ๋อเหรอ แล้วพูดเกาหลีอ่ะ
เกาหลีได้เกาหลีพูดได้คงคนได้เกาหลี
อ๋อเหรอ อย่างภาษาเกาหลีอย่างเดินนี่อะไร
คนไหน
เดิน
คนไหน
เออวิ่ง
กูแล้ว
เดิน
กูโล
ถูกแล้ว
กูเนี่ยสนักกันอะไรกัน
เชิญครับเชิญครับเชิญ
จับ
เชิญครับเชิญครับคุณหมอ我是那个啦
คุณสิตางสิตาง
อ่าคือนะซาสิกันเนาะมารอแล้วนะ
Yes
เฮ้ยคุณหมอรู้จัก
อุ้ยดังถึงเกาหลีเลยอ่ะ
ที่ไหนก็
คุณหมอเขาเขาเขาดูแบบเขาเคยดูคลิปเขาใช่ไหมเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
ขนาดเนาะสนะ
ต่อไปแล้วนะ
มึงเหมือนลูกมึงมาก
คุณส้ม
ให้ลูกค้าได้คุยกับคุณหมอ
คุณส้มบอกคุณหมอให้หน่อยว่า
ทำตรงไหนบ้าง
คือสตางค์แบบสตางค์อยากแบบให้หน้าเรียวอ่ะ หน้าเรียวหน้าเล็กอ่ะ
หนูวิ่งวีไล
ทำให้หน้าเป็นเด็กได้ไหม
แบบแล้วก็ให้ดูแบบให้เด็กลงสัก
baby
เด็กลงเยอะๆเลย
เอ่อ baby เยอะ
แล้วก็
ภาษาเกาหลีนี่เยอะๆเหมือนบ้านเราเลย
ทับศัพท์ทับศัพท์
อ่าขนาดเช็คเอ่อ fresh เช็คเช็คเช็ค fresh
ๆขอเช็คหน้าขอเช็คหน้า
อ๋อนี่
ตัวเองตัวเอง
เชลก็แบบ
อ๋อทำความสะอาดผิวหน้าก่อน
โอเคแล้วที่ไหนกันละคนไหนแล้ว
โอ้โหล้างทั้งถุงมือ
ความสะอาดสำคัญนะ
คนไหนหรอกันใช่หรอ
คือยุคนี้ยุคคือจะมีโควิด
ให้หมอเขาตรวจก่อน
ค่ะต้องตรวจฟันเดียวว่าต้องต้องกรีดเหงื่อแล้วขยับเข้าไปหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเหงื่อของเขาเนี่ยเหงื่อพี่คุณสิตาเนี่ยเหยินออกมาเยอะ
ก็เลยละก็ละกันกันละกัน
ตรวจถึงขากรรไกรคือคุณหมอก็เป็นหมอผ่าขากรรไกรด้วยและสามารถผ่ากรรไกรได้สวยมาก
คนละเสียก็ละคิล่ะ
กระดูกจมูกเขาบอกว่าเป็นแกนที่ใหญ่มาก
คิล่ะคนละ
เออพี่คอยแปลไปจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง
คือแกนจมูกใหญ่เขาบอกว่าอาจจะผ่า
พี่นี่ก็พูดไม่หยุด โอ้ยหมอล้างมือกับน้ำส้ม มันน้ำส้มสายชู
เฮ้ยมันเป็นอุปกรณ์เขาเปล่าพี่
ฆ่าเชื้อค่ะ
ฆ่าเชื้อ
อ่ะมึงลองมานั่งเนี่ยให้หมอ
ไม่ได้ผ่าตัดนี่
ให้หมอดูจมูกหน่อยสิ
เมื่อกี้เกาหลีจะเป็นอย่างนี้ใช่บ้านเราใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดแต่ที่นี่คือเขาใช้น้ำส้มสายชู
คนเลยเหรอ
อาจารย์